มันมีมูลค่ามหาศาล ไก่ชนตัวหนึ่งเนี่ย เก่งๆเนี่ย ราคา5 ล้าน 6 ล้าน ทายาทพวกผมเรียกว่าทายาทคือลูก ลูกออกมาเนี่ย เดือน2 เดือนเนี่ยนะครับ ฟาร์มใหญ่ๆขายคู่ละหมื่น 20,000แม่พันธุ์ ไก่พื้นบ้านเราก็ตัวเท่านั้นตามที่เราทราบกันแต่แม่พันธุ์ดีๆเนี่ยนะครับ ตัวละ 30,000 50,000ทั่วทั้งประเทศ นะครับเมื่อรวมมูลค่าของไก่ชนไก่สวยงามออกไปแล้วเนี่ยจะเป็นค่ามหาศาลยิ่งนัก เมื่อเห็นมูลค่าของไก่ชนไก่สวยงามอย่างนี้แล้ว กับผมเป็นคนชนบท เป็นคนบ้านนอก เห็นวิถีชีวิตของพี่น้องเราด้วยความเคารพผมไม่รู้เป็นยังไงนะครับผมบอก ผมก็เลยว่าถ้าเอาไก่ชนไก่สวยงาม ไปเข้ามือเกษตรกรพี่น้องของพวกกับผมแล้วจะทำให้คุณภาพชีวิต ของพี่น้องของพวกผมดีๆกว่าเดิม ผมเป็นนักวิชาการ เป็นผู้บริหาร ผมเลยใช้กระบวนการของนักวิชาการและผู้บริหารนี้ดำเนินการเสนอกฎหมาย พระราชบัญญัติอนุรักษ์และพัฒนาไก่พื้นเมืองตรงนี้ มีประชาชน 74 จังหวัด Amazing มากนะครับภาคประชาชนเรา 74 จังหวัด 12,823 คนเป็นผู้เสนอกฎหมาย ผ่านกระบวนการของกรมการปกครองตรวจสอบ ผ่านกระบวนการของ รัฐสภาตรวจสอบผ่านกระบวนการของประชาชนโดยประชาชนตรวจสอบหมายความว่ามีรายชื่อมาแล้ว ท่านประธานชวนหลีกภัยนี่ส่งหนังสือไปถึงใช่ชื่อคุณไหมบ้านนั้นเลขที่เท่านั้นไหมคุณเสนอกฎหมายตรงนี้ไหมประมวลเบ็ดเสร็จก็ 12,823 คน นี่คือพี่น้องเรานะครับ
เพิ่มของแต่ละตัวสัตว์ที่มันเก่งนะครับไก่กีฬานี่ครับไก่สวยงามนี่ก็เหมือนกันนะครับมูลค่าเพิ่มไม่เท่ากันนะครับ แต่เนื่องจากคนไทยส่วนใหญ่เลี้ยงเพราะนั้น ไอการแข่งขันเรื่องกีฬาไก่ชนก็มีเกือบทุกจังหวัดเพราะนั้น ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องมาแยกกันไปว่าสัตว์แต่ละประเภทเนี่ยถ้าเราออกกฎหมายเนี่ยเหมือนแล้วก็กฎหมาย ไอ้เรื่อง ปล้นอย่างวิ่งชิงปล้นหรืออะไรก็ต้องแยกไปไก่ก็เหมือนกันเรื่องละเอียดอ่อนตรงเรื่องกฎหมายตรงนี้ก็ต้องแยกออกไป โคก็ต้องแยกออกไป นะครับแต่เรามี ภาคทั่วไปที่รวมถึงการ ที่จะอนุรักษ์ พัฒนาคุ้มครองสัตว์ประเภทพื้นเมืองให้คงอยู่กับไทยตลอดไปเพราะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศ ตรงนี้ เราก็ต้องมาจัดระเบียบ ทำให้ถูกต้องและทีเดียวจบอย่างที่ท่านว่า คือทีเดียวจบ แต่ไก่เนี่ย มันมีทั้งเรื่องกีฬาพอมีเรื่องกีฬามีเรื่องการพนัน เข้ามา มีเรื่องการท่องเที่ยว มีเรื่องวัฒนธรรมที่มีมานานแล้วอะไรเข้ามาหลายอย่างเพราะนั้นละเอียดอ่อนนะครับที่ทางภาคประชาชนเราเสนอนี่เพราะเห็นว่าไก่ชนเนี่ย มันเข้าถึง ทุกครัวเรือนได้มันเป็นสัตว์ที่ประชาชนจับต้องได้ เราทำภาคเกษตรอยู่แล้วก็เอาไก่มาเลี้ยงลดต้นทุนการผลิตได้หลายอย่างนะครับ ตอนนี้ผมทำแปลงใหญ่ของกรุงเทพมหานครเนี่ยครับก็ทำตลาดอยู่นะครับเพื่อที่ให้เกษตรกรเนี่ยไปขายสินค้าปฐมภูมิเนี่ยสินค้าแปลงใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเอามาขายตรงสายไหม67เนี่ยครับเพื่อต่อยอดนะครับ ไก่พื้นเมืองก็ไปคอกขายที่นั่นนะครับไปคอกขายได้นะครับทางนั้นเพราะนั้น ลดต้นทุนเพิ่ม
เรื่องนี้ผมก็ได้ศึกษา ในเรื่องสภาพปัจจุบันปัญหาของ ไก่ชนไก่สวยงามของพวกเรา ก็ได้พบว่า มีกลุ่มผู้ริเริ่มนะครับมีกลุ่มผู้ริเริ่มเสนอกฎหมายตัวนี้มาแล้ว 10-20 ปีที่ผ่านมา ผมเก็บเอกสารไว้หมดเพราะผมถือว่า ข้อมูลคืออำนาจ คนที่เสนอตรงนี้ก็คือแอดคาราบาว เจ้าสัวซีพี และก็คณะ ผมก็นำเอาเอกสารตัวนี้นะครับไปปรึกษากับทางฝ่ายกลุ่มงานก็ชื่อเสนอกฎหมายที่รัฐสภา ที่ไม่ผ่านเพราะว่าเขียนยุ่มยิ้มจนเกินไป ถ้าเขียนยุ่มยิ้มลักษณะเช่นนี้แล้วเนี่ย มันจะคล้ายๆกับแปรยติ นำเสนอ นายกนำเรียนเสนอลงพระประมาณที่ไทยก็เลยไม่ผ่าน ผมก็เลยมา ขออนุญาตนะท่านพรเพชรวิเชษฐ์ชนชัยตอนนั้นท่านชวนขอวิทยากรจากรัฐสภาไปเป็นวิทยากรให้ความรู้ในการเสนอกฎหมาย นะครับ ขอวิทยากรลงพื้นที่นะครับ ใครการรัฐสภาสามัญเนี่ยกลุ่มงานก็ชื่อเสนอกฎหมายเนี่ย ได้ลงพื้นที่กับพวกผมเป็นเวลา3 ปีกว่าๆทั่วประเทศไทยแหละครับ จนกระทั่งได้พี่น้องประชาชนที่เสนอมา สุดท้ายก็ขออนุญาตใช้สถานที่จากรัฐสภาในการประชุมอย่างเงี้ยท่านประธานชวนโอเคมากๆเลยแล้วก็ไปประชุมที่รัฐสภา 3-4 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็ได้นำประมวลทั้งหมดทั้งรุ่นพี่เสนอกฎหมายมาแล้ว ทั้งสภาพปัจจุบันปัญหาความรู้ที่ได้จากรัฐสภามาแล้วก็เลยมาออกเป็นร่างพระราชบัญญัติอนุรักษ์และพัฒนาไก่พื้นเมือง พอนี้เอกสารก็ทำมาจำกัดก็เรียนให้ท่านแล้วท่านได้รับแล้วนะได้รับสองท่านแล้ว วิสัยทัศน์ ของร่างพระราชบัญญัติอนุรักษ์และพัฒนาไก่พื้นเมืองพ.ศ.ไก่พื้นเมือง สร้างคน คนสร้างงาน งานสร้างชาติประมวลคำพูดของท่านรัฐมนตรีจะเห็นภาพชัดเจนไม่ได้จะเกิดมูลค่าเพิ่มอย่างไรนั่นคือวิสัยทัศน์ เจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติฉบับนี้ ส่งเสริมความเข้มแข็ง ให้กับเกษตรกร เลี้ยงไก่พื้นเมือง เป็นสัตว์เศรษฐกิจขีดเส้นใต้สัตว์เศรษฐกิจ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม นั่นคือเจตนารมณ์เป้าหมาย ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น อยู่ในวงการไก่ชนไก่สวยงามตัวนี้ จะหมดไปภายใน1 ปี หลังจากที่ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ มีผลบังคับใช้เป็นกฎหมาย ปัญหาต่างๆคืออะไร ไอ้โครงการจำนำข้าว ที่ว่ามูลค่ามหาศาลเนี่ย700,000 ล้านบาท600,000 ล้านบาทจิ๊บจอย เมื่อมาเทียบกับการทุจริตคอร์รัปชันในวงการไก่ชน ปัญหานะครับขออนุญาตเปิดสนาม ถ้าไม่มีเงินภาษีเถื่อน ต้องใช้เวลาเป็นปีหรือไม่ได้เลย ต้องเสีย200,000 300,000ข้อมูลเชิงประจักษ์ การขอเปิดสนามแข่งขันแต่ละครั้ง นายสนามต้องเสียส่วยประจำเดือน ทุกเดือน เพราะอะไร เพราะว่า ระเบียบที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้คือระเบียบว่าด้วยการชนไก่และกัดปลา ระเบียบว่าด้วยการชนไก่และกัดปลาปี 2552 ซึ่งระเบียบตัวนี้แหละ ทำให้เกิดช่องว่าง ช่องว่างยังไง ผู้อนุมัติ ในการเปิดสนาม คือผู้ว่าราชการจังหวัด การเริ่มต้นนะครับด้วยความเคารพการเริ่มต้นนี่จากประชาคมหมู่บ้าน หมู่บ้านเราโอเคง่ายนิดเดียวขอประชาคมห่างจากตรงนี้ถูกสมเกณฑ์หมด พอมาถึงนายอำเภอมันต้องพูดกันละ5 ปีกว่าๆแล้ว ให้มันชัดเจนบันทึกเทไว้เลยพอถึงนายอำเภอนี่ ขาดนั่นกระทรวงต่างๆที่เข้ามาประชุมในวันนี้ ขอให้ท่านแสดง ภาพรวมในวันนี้ ว่าประเทศชาติจะได้อะไร เมื่อร่างพรบนี้มีผลบังคับใช้เป็นกฎหมายไปยังจังหวัดนะครับ ประมงจังหวัดมี นะครับเขามีการประชุมหัวหน้าส่วนราชการมันอยู่เป็นทุกเดือนผมก็เข้าประชุมด้วยกับผู้ว่าผมเคยเข้าประชุมนะครับขยายผลไปปศุสัตว์ก็เหมือนกันนะครับปศุสัตว์ก็ขยายผลไปยังปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์อำเภอว่ามิติใหม่ของประเทศไทยมันเกิดอย่างนี้ขึ้นแล้ว นะครับเมื่อประชาชนได้รับทราบความบริสุทธิ์ใจความจริงใจของพวกเราที่มีต่อสาธารณะแล้วนะประชาชนก็จะชื่นชมศรัทธาในคุณงามความดีพวกเราสร้างกันในวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่พวกเรา มาร่วมกันในวันนี้ จะมีการต่อยอด จะมีการพัฒนา สู่ความยั่งยืน สำหรับภาคประชาชนเนี่ยไม่เคยปล่อยหรอกครับ เรื่องพรบตรงนี้ถ้าเราฟังข่าวหลังจากเดือนมกราคมถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ปรากฏการณ์ของประเทศไทยมันจะเป็นอีกมิติหนึ่งด้วยความเคารพครับท่านครับ